คือเป็นเด็กเนี่ยบ้านผมมันเป็นบ้านคนมีอันจะกินนะฮะมันมีบ่าวไพร่เยอะ แล้วผมก็บ่าวไพร่นี่ผมก็เล่นงานมันบางทีก็เกินเลยไปนะ เช่นมันให้มันตอกตะปูทำตะปูหายผมให้มันหามันหาไม่ได้ผมเฆี่ยนเอาเลย หรือผมชอบเล่นละครมันมันให้มันมาลำมันลำไม่เป็นผมก็เอาเอาเอาไม้ละครตีมันเลย อันนี้ผมผมไม่เคยยุติธรรมกับกับคนใต้บังคับบัญชา ผมมารู้ตัวทีหลังนะครับ สมัยผมเด็กไม่มีไอ้วันเด็กนี่มันของใหม่เอาอย่างฝรั่งนะ แล้วทีนี้ผมเนี่ยเป็นเด็กที่ได้เปรียบ เพราะผมเป็นเด็กที่พ่อรักเป็นพิเศษ พูดจะไม่เกรงใจพ่อผมมีอคติเลยนะครับ ลูกคนอื่นๆเนี่ย ไม่อยู่ในสายตาท่านเลย ผมนี่เป็นลูกรักลูกใคร่เลย คือผมเสียคนเลยพ่อเอาใจผมนี่สำคัญมาก และแต่ผมไม่ชอบอย่างอย่างโรงเรียนสำคัญนี่นะครับใครๆเขาปรารถนาไปโรงเรียนดีมีชื่อเสียง ผมไม่ชอบโรงเรียนสำคัญมันมันจะให้เด็กเนี่ยเดินตามระเบียบทั้งหมด แต่งตัวก็ต้องเหมือนกัน สอบกันแข่งขันท่องขึ้นใจต่างๆผมรับไม่ได้ทั้งอย่างผมมีความสุขเลยครับแต่เมื่อผมไปบวชเณรอายุสิบสอง สิบสามนั่นแหละผมถึงเข้าใจความเป็นเด็ก ในบริบทของพุทธ เราเป็นเด็กนะพระนุ่งพระเหลืองนะคนก็กราบไหว้แล้วเราก็รู้สึกเลยเอ๊ะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเขามากราบไหว้เราเนี่ยเอ๊ะเราเราดีพอเขากราบไหว้หรือเปล่านี่ยกตัวอย่างง่ายๆดีผมไปบิณฑบาตนี่นะครับคนยากคนจนใส่บาตรผมนะครับ ผมก็รู้สึกเลยโอ้นี่ เราดีเพราะเพียงพระเหลืองเหรอเราปฏิบัติตรงสมกับที่เขาเลี้ยงเราหรือเปล่าเราโยมที่ใส่บาตรประจำคนหนึ่งนะครับแม่เขาตายเนี่ยอยู่แถวไอ้ท่าเรือจะข้ามไปศรีพระยาเนี่ยนะแต่ก่อนรถไฟ มาจากมหาชัยมันมาถึงถึงที่นี่เลย แม่เขาตาย ตั้งศพเขาจนมาก ผมบวชเณรผมก็ไปช่วยนะ หาของไปช่วยถวายพระบางสกุลในต่างๆเขาก็ตื่นเต้นมากโอ้นี่เณรมีน้ำใจนี่ผมเห็นมาเนี่ยการเติบโตมาเนี่ยถ้าเราเห็นคุณค่าของคน เรารู้สึกกตัญญูกตเวทีต่อคนแม้เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยก็สามารถทำได้และมันจะช่วยเราเติบโตไปในทางที่ถูกที่ควร สำหรับผมเนี่ยไม่มีใครพูดจะให้หมั่นไส้ไม่มีใครมาสอนมาอะไรทั้งนั้นนะครับหรือผมไปอยู่วัดเนี่ยเจ้าคุณอาจารย์ท่านไม่เคยสอนเราดูท่านท่านมีระเบียบเรียบร้อยอย่างไรบ้างเราก็เรียนเรียนจากท่านทำเป็นตัวอย่าง แล้วอะไรที่ท่านบกพร่องเราก็ไม่เอาอย่างท่านนะเพราะท่านเป็นโรคประสาทตื่นเช้ามาท่านด่าเด็กน่ารำคาญผมก็ไม่เอาอย่างท่านแต่ว่าท่านในฐานะที่ท่านเป็นหมอดูมีแขกเรือมาเนี่ยท่านฉันมากต่อเวลาเราต้องเห็นเลยอ๋อนี่พลูหมดแล้วเราหาหยิบพลูไปถวายไปประเคนในต่างๆเหล่านี้ไหวพริบมันเกิดขึ้นจากที่ความรู้จักสังเกตที่ท่านที่ท่านท่านก็ชื่นชมเราว่าโอ้เราใช้ได้เมื่อท่านอาพาธไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยผมอายุสิบสอง สิบสามท่านให้ผมถือกุญแจดูแลทั้งหมดเลยครับพระทั้งกี่องค์กี่องค์ท่านไม่ไว้ใจท่านไว้ใจผมเพราะท่านคงเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้มันมันโตเกินวัยใช้ได้ คือเป็นเด็กเนี่ยบ้านผมมันเป็นบ้านคนมีอันจะกินนะฮะมันมีบ่าวไพร่เยอะแล้วผมก็บ่าวไพร่เนี่ยผมก็เล่นงานมันบางทีก็เกินเลยไปนะเช่นมันให้มันตอกตะปูทำตะปูหายเนี่ยผมให้มันหามันหาไม่ได้ผมเฆี่ยนเอาเลยหรือผมชอบเล่นละครมันมันให้มันมาลำมันลำไม่เป็นผมก็เอาเอาเอาไม้ละครตีมันเลยอันนี้ผมผมไม่เคยยุติธรรมกับกับคนใต้บังคับบัญชาผมมารู้ตัวทีหลังนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะผมเสียคน อย่างพ่อผมเนี่ยกับที่ทำงานก่อนโรงงานยาสูบนะครับเอาเอาไพ่มาให้ ไพ่ทำเป็นรูประบงระบินอะไรเนี่ยนะพี่น้องผมก็ได้คนสำรับผมได้ห้าหกสำรับเลยก็เสียคนแบบนี้คือผมได้พิเศษหรือเนี่ยพ่อผมกลับมาจากทำงานก็แจกลูกคนห้าตังค์สิบตังค์ในกระเป๋าเสื้อท่านเนี่ยกระเป๋าเสื้อนอกเนี่ยก็ตังค์เยอะเลยผมไม่หยิบมาเท่าไหร่ก็ได้นี่ผมเสียคนแบบนี้ไม่ดีหรอกไม่ไม่ใช่เป็นของดีแล้วพ่อผมก็ไม่ได้ไม่ดีในเรื่องนี้ไม่ยุติธรรมแต่ว่าดีสำหรับผมเพราะพ่อผมเนี่ยยุให้ผมเถียงได้ได้ได้ผมว่าการผู้ใหญ่ยุให้ให้เด็กเถียงเนี่ยสำหรับผมเป็นนิมิตหมายที่ดี มันทำให้เราเติบโตแล้วเราเถียงกับท่านท่านก็เถียงกับเราโต้โต้ตอบท่านไม่เห็นว่าเราเป็นเด็กเลยเถียงเราเหมือนกับเป็นเป็นเพื่อนเลยอันที่ผมว่านี่สำคัญมาก ผมอยากจะพูดนะไอ้ที่การจัดวันเด็กเนี่ยมันชี้เห็นเลยว่าเด็กถูกเอาเปรียบหรือจัดวันผู้หญิงแสดงเห็นผู้หญิงมีเอาเปรียบ ทำไมไม่จัดวันทหารล่ะครับเพราะทหารเอาเปรียบเรามาตลอดเวลาหรืออีกในอย่างหนึ่งนายทหารเอาเปรียบพลทหารมาตลอดเวลา ต้องมีวันทหารที่ครับแต่แทนเป็นวันทหารก็บอกเป็นวันพระนเรศวรก็หมายความทหารจะต้องยิ่งใหญ่ตลอดเวลาผมไอ้ไอ้วันต่างๆเหล่านี้ต้องพิจารณาอย่างแยบคายอย่าไปตื่นเต้นหรือถูกมันหลอกเอานะครับถ้าไอ้ไอ้ตีฝีปากให้เด็กเนี่ยไทยก็ตีได้ครับอนาคตอยู่ที่เด็ก ผู้ใหญ่จะต้องเกื้อกูลเด็กอุดหนุนเด็ก แต่เนื้อหาสาระของของเด็กเนี่ยมีอย่างเดียวครับ ผู้ใหญ่อย่าเอาเปรียบเด็กเท่านั้นเอง แล้วมีชีวิต ให้เด็กเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยเขาเอาอย่างได้ หรือเขาอาจจะทำได้ดีกว่าเรา ส่วนมากผู้ใหญ่มักจะนึกว่าเด็กนะสู้เราไม่ได้ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแกโง่กว่าฉันแกต้องเดิน ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเพราะไอ้คิดแบบนี้มันคิดผิดครับ ประการสำคัญกับเด็กหรือเยาวชนเนี่ยต้องเปิดโอกาส ให้เขาเป็นกัลยาณมิตรกับเรา ให้เขาตักเตือนเราได้อย่างที่เราตักเตือนเขาได้ ตอนนี้มันผู้ใหญ่สอนเด็กอย่างเดียวเด็กสอนผู้ใหญ่ไม่ได้เลยนี่ครับหรือหรือวันครูอะไรเนี่ย ต้องต้องเคารพครูเอา ดอกมะเขือหญ้าแพรกดอกเข็มเนี่ย หญ้าแพรกไม่ให้เจองอกงามง่าย เข็มเนี่ยสัญลักษณ์ความคมทางสติปัญญาไปไหว้ครูแล้วก็เข้าไปกราบกรานกันทำแบบศักดินาเลยแต่หารู้ไหมระหว่างทำพิธีเหล่านี้นะเด็กหลายคนมันด่าแม่ครูอยู่ในใจถ้าคุณต้องการให้เด็กเข้าใจคุณจริงก็ต้องสอนให้มันด่าแม่คุณต่อหน้าสิครับการด่าแม่เราต่อหน้าเนี่ยมันเป็นของประเสริฐดีกว่าไปด่าลับหลังเพราะยังไงมันก็ด่าลับหลังอยู่แล้วพระเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรสำคัญเพราะฉะนั้นเด็กก็เป็นกัลยาณมิตรกับเราได้ เราควรจะเรียนจากเด็กด้วย เราก็จะได้เติบโตไม่ใช่เด็กเรียนจากเราฝ่ายเดียวถ้าเราเรียนจากเด็กเด็กเขาจะเรียนจากเรา ถ้าเราต้องการเขาเรียนจากเราอย่างเดียวเขาไม่ต้องการครับเขาเบื่อแล้วส่วนมากที่เราพูดสอนซ้ำๆซากๆมันน่าเบื่อครับแล้วเราก็ไม่มีอะไรจริงใจพูดให้เรียบร้อยให้น่ารักอะไรมันมันเป็นเรื่องเลอะเลอะเทอะเลวไหลทั้งนั้นผมว่ามนุษย์เราเนี่ย ต้องเข้าหาสาระเด็กเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าเราที่จริงเราจะฝากอนาคตไว้กับเด็กเนี่ยเราต้องสามารถ ให้เด็กเขา เติบโตได้โดยไม่จำเป็นจะอยู่ใต้ฉายาของเราให้เขาสามารถดีกว่าเราได้ไปไกลกว่าเราได้ เหมือนอย่างที่คนโบราณเขาบอกว่าเรามีลูกให้ให้มีอภิชาตบุตรลูกซึ่งดีกว่าเรานี่เช่นเดียวกันถ้าเรามีอภิชาตศิษย์ก็ได้แต่จะเป็นอย่างนั้นได้ก็เราจะต้องยกย่องเขาเชิดชูเขาไม่ใช่เชียร์ให้เขาเสียคนนะครับพูดกับเขาเสมอบ่าเสมอไหล่กันเรียนจากเขาที่เราเรียนจากเราและทั้งเราและเขาต้องเข้าใจสังคมต้องเห็นด้วยสังคมเนี่ยคนจนถูกเอาเปรียบมาก คนไร้อำนาจถูกเอาเปรียบมากแต่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการเรียนต่างๆก็มีความหมายเพราะที่สอนสอนกันส่วนใหญ่มีความหมายนี่ครับเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างพระนเรศวรห้าร้อยปีผมอยากจะถามมีความหมายอะไรคุณต้องเรียนอะไรที่มันมีความหมายต่อชีวิต หรือเราเรียนวรรณคดีเนี่ย อย่างเราเรียนเชคสเปียร์เนี่ยอย่างคิงเลียร์เนี่ยเป็นถือเป็นเรื่องเรื่องสำคัญเลยทำไมพระเจ้าถึงเป็นบ้า มีลูกสาวสามคนแบ่งแผ่นดินแล้วทำไมท่านถึงเป็นบ้าหรือในกรณีของแม็กเบธ แม็กเบธก็เป็นคนแย่ แต่เสร็จแล้วเมียเป็นใหญ่ ให้ฆ่าพระเจ้าแผ่นดิน ฆ่าแล้วก็ หวั่นไหวอะไรต่างเนี่ยถ้าเราสอนให้เข้าใจนี่ได้เลยว่า เราก็เป็นแม็กเบธได้ ให้เห็นเลยว่าเป็นของจริงแม็กเบธไม่ใช่เรื่องห้าร้อยปีหกร้อยปีที่เชคสเปียร์แต่งแต่มันเป็นของเราได้อย่างนี้ก็มีความหมายเลยครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยวรรณคดีของเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสุนทรภู่นเรนอินทร์ถ้าตีประเด็นให้ชัดแล้วเนี่ยมันมากลับประยุกต์ใช้ได้ทันทีเลย คือคุณประยุทธ์เนี่ยผมไม่อยากพูดนะครับ สิ่งที่เขาพูดมันอย่างหนึ่งสิ่งเขาทำอีกอย่าง ไอ้พวกที่เทศแล้วไม่ทำทำแล้วไม่เทศเนี่ยอันตรายประยุทธ์นี่เป็น คนไทยเขาเรียกเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกนะครับภาษาอังกฤษเขา hypocrite หมายความว่า ก็คล้ายๆกับหน้าไหว้หลังหลอกนะฮะหน้าอย่างหลังอย่างคุณประยุทธ์เป็นคนอย่างนั้นครับแม้แต่ไอ้คำขวัญที่ให้เด็กนี่ผมก็ไม่แน่ใจเขียนเองหรือว่าให้พวกที่ปรึกษารอบเราตัวเขียนให้ด้วยซ้ำไปพวกนี้อย่าไปเอาใจใส่เลยครับเขาพูดอะไรมาก็ปิดหูถ้าอย่าไปฟังมันหรือหรือถ้าฟังก็ต้อง ฉีกให้เป็นชิ้นๆเลยที่มันพูดมามันเลอะเทอะยังไงบ้าง ที่โกรธนั้นถูกต้องนะครับแต่เลี้ยงความโกรธไว้ไม่ดีหรอกเพราะความโกรธนั้น มันทำให้เรามืดบอดทางสติปัญญา ยิ่งโกรธมากเท่าไหร่เนี่ยเราคิดไม่ออกมากเท่านั้นโกรธพอรู้เนี่ยเราโกรธเพราะมันผิดตรงนี้แล้วความโกรธมาตั้งเป็นโจทย์ แล้วตีให้แตกว่าเออ เราโกรธมันแก้ไม่ได้นะแล้วที่เราโกรธเนี่ยเพราะเราเกลียดเพราะเขาทำอะไรผิดพลาดมาแล้วเราเอามาวิเคราะห์ดูเราใช้สติปัญญาเอาความโกรธเป็นเจ้าเรือนต้องแก้ปัญหาได้คือหนึ่งเราต้องลดความโกรธนะให้เรามีมีสันติภาวะภายในตัวเราเองและขณะเดียวกันพยายามมองสังคมเราจะแก้ได้อย่างไรบ้างสังคมมันใหญ่กว้างมากเราจะแก้ทั้งหมดไม่ได้แต่มันจะจะมีจุดอ่อนให้เราเห็นครับเราเห็นแล้วเราก็ค่อยแก้เปราะนั้นก็แก้เปราะนี้มันก็ไปเป็นไปได้ต้องมีขันติด้วยมีความอดทนอย่าวู่วามค่อยๆแก้เรื่องนี้บางทีเด็กๆเขาอาจจะฟังผมพูดหาว่าผมเพ้อเจ้อคนแก่พูดก็ไม่เป็นไรนะครับผมพูดด้วยความหวังดีเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้แต่ไปวิเคราะห์ดูกันแล้วกันที่ผมพูดถ้ามีเหตุผลก็รับฟังไม่มีเหตุผลก็โยนทิ้งไปซะไม่มีไม่มีอะไร